มาเรียนกันต่อหน้าสุดท้ายท้ายสุดนะครับของหนังสือ Smile 4 นะครับ SMILE Smile นะครับแปลว่ายิ้มนะครับป.4 หน้าตาหนังสือเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าที่ 86 หน้าสุดท้ายท้ายสุดในส่วนที่เป็น Student Book นะครับหนังสือตำราเรียนนี่คือรูปของครูอภินันท์เองสมัยบวชนะครับ มีคลิปเสียงฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือเป็นเพลงนะครับนะเป็นเนื้อเพลง
Students' Book, Unit 6, Lesson 2. Smile Time. Exercise 1. Sing along.
Sports song.
What sports do you play? What sports do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sports do you like? What sports do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sports do you play? What sports do you like?
ครับผมจบไปแล้วนะครับ ชื่อเพลงก็คือเพลงเล่นกีฬาเพลงเกี่ยวกับกีฬานั่นเองนะครับนะ What sport do you play กันนะครับ คุณเล่นกีฬาอะไรนะครับ แต่ถ้า What sport do you like คุณชอบกีฬาอะไรนะครับ ซึ่งคุณครูไม่ได้แปลให้นะครับ like แปลว่าชอบ ก็กีฬาอะไรบ้างก็ทับศัพท์ได้ทั้งนั้นเลยนะครับนะทั้งเทนนิสฟุตบอลเบสบอลวอลเลย์บอลนะครับปิงปองแบดมินตันรักบี้เบสบอลทับศัพท์หมดเลย ผ่านเลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ How many sports can you hear in this song ทีนี้เขาถามเลยนะครับ how many แปลว่ามากเท่าไหร่ ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์นะครับที่นับได้ ก็คือสปอร์ตมีกีฬากี่ชนิดนั่นเองนะครับ can อยู่ที่คุณนะครับ can สามารถ hear ได้ยิน in this song ในเพลงนี้นะครับแค่นั้นลองนับดูนะครับ และแล้วคำตอบมีอยู่แล้วตรงนี้นะครับนะ ไปต่อเลยนะครับ นั่นก็คือมาเล่นเกมนะครับ ก่อนที่จะจบ เรียกว่า sport game นะครับ ก็คือเกมกีฬากติกาก็เหมือนกับหน้าก่อนๆนั่นเองนะครับ คือ you need a marker คุณต้องใช้ marker ในการเล่นนะครับ ก็คือหมากในการเดินนะครับ จะเอาเป็นฝาขวดหรือเอาเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเอาเป็นลูกเอาเป็นหมากของหมากรุกก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เหรียญคือเหรียญบาทของเมืองไทยเนี่ยนะครับนะ Throw นะครับให้โยนนะครับ the coin เหรียญนะครับนะถ้าออก head คือออกหัวให้เดินไปหนึ่งช่อง ถ้าออก tails นะครับออกหางไม่ใช่ออกหางนะออกก้อยนะคุณครูกำลังจะบอกว่า tail อย่าแปลว่าหาง ให้แปลว่าก้อยนะครับนะเดินไป 2 ช่อง กฎข้อที่3นะครับ when เมื่อนะครับ you move คุณเดินนะครับ move ในที่แปลว่าเดินนะครับนะก็คือย้ายนั่นเองนะครับเคลื่อนย้าย your marker นะครับก็คือหมากในการเดินนะครับ your marker to a new square นะครับ square ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะเดินไปยังสี่เหลี่ยมช่องใหม่ ให้ answer the question นะครับไปอยู่ช่องไหนนะครับ ให้ตอบคำถามช่องนั้น if หากว่า you don't know นะครับถ้าเกิดคุณไม่ทราบ the answer คำตอบนะครับ then ดังนั้นนะครับ you must go back นะครับคุณต้องเดินถอยหลังกลับมานะครับนะยังสี่เหลี่ยมที่ถอยกลับมานะครับ และก็ answer that question แล้วก็ให้ตอบคำถามของสี่เหลี่ยมช่องนั้นด้วย The first player นะครับผู้เล่นคนไหนที่ to the finish นะครับเข้าสู่เส้นชัย first เป็นคนแรกนะครับ คนนั้น is the winner เป็นผู้ชนะนี่คือคำแปล ดังนั้นมาดูทั้ง 12 ช่องนะครับนะเริ่มเล่นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า start แล้วก็ finish เข้าสู่เส้นชัยนะครับ ทั้ง 12 ช่องนี้ คุณครูนำมาเขียนภาษาอังกฤษให้หมดแล้วก็ตอบให้ด้วยนะครับ พร้อมแปลให้ด้วยเลยนะครับผมเราไม่ต้องดูตรงนี้แล้วนะครับ มาดูตรงนี้กันเลย คุณครูลอกมาตรงนี้แล้วครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ name a sport that use a ball name แปลว่าให้ตั้งชื่อให้เขียนชื่อนะครับนะ a sport กีฬาชนิดเดียวนะครับนะ a sport that ซึ่งนะครับ use ใช้นะครับ a ball ใช้ ball แหมชนิดเดียวแต่คุณครูตอบมา 3 ชนิดก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เวลานักเรียนเล่นนักเรียนตอบชนิดเดียวก็พอนะครับนะ เพราะก็บอก a sport แปลว่าชนิดเดียว ฟุตบอลวอลเลย์บอลเทนนิสนะครับนะข้อที่สองครับ name a sport นะครับคือให้ออกชื่อกีฬาชนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่คุณครูใส่มา 4 ชนิดเลยนะครับนะที่ doesn't use a ball นะครับที่ไม่ได้ใช้บอลคำว่าบอลในที่นี้คุณครูอธิบายมาแล้วนะครับเทนนิสนะครับลูกเทนนิสก็เรียกว่าบอลนะครับ หรือนักเรียนจะเขียนว่า tennis ball นะครับวอลเลย์บอลก็เหมือนกันจะเขียนว่าวอลเลย์บอลฟุตบอลนะครับนะหรือบอลเฉยๆก็ได้ เช่นนะครับชกมวยนะครับนะยกน้ำหนักนะครับ weightlifting นะครับยิมนาสติกนะครับนะ chess หมากรุกนะครับนะไม่ต้องใช้บอลข้อที่3นะครับ name ให้บอกชื่อนะครับ the sport กีฬานะครับ that ซึ่งนะครับนะ that แปลว่าซึ่งนะครับนะทั้ง 3 ตัวนะครับแปลว่าซึ่ง that นะครับใช้ได้กับทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับนะอธิบายหลักไวยากรณ์เสริมเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับนะ that เนี่ยใช้ได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของนั่นก็หมายความว่า เช่นถ้าเขาเขียนชื่อคนนะครับว่าลีโอเนลเมสซี่นะครับนะเป็นซึ่งเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะครับ that ก็ใช้เชื่อมได้นะครับนะ แต่ถ้า which นะครับใช้เฉพาะสิ่งของกับสัตว์นะครับ ห้ามใช้กับคน คนนั้นต้องใช้ who นะครับ who แปลผู้ซึ่ง ให้บอกชื่อกีฬานะครับ ซึ่งใช้ shuttlecock นะครับ ลูกขนไก่ก็มีชนิดเดียวนะครับ ก็คือแบดมินตัน How many players นะครับ มีผู้เล่นจำนวนกี่คนนะครับ Has a baseball team got ที่ทีมเบสบอลจะต้องใช้นะครับ เบสบอลโทษทีนะครับคุณครู ไม่ทราบนะครับว่าเบสบอลใช้กี่คนแหมคุณครูนึกว่าบาสเกตบอลโอ้บาสเกตบอลทุกทีถูกแล้วนะครับบาสเกตบอลหมายนึกว่าเบสบอล บาสเกตบอลนะครับใช้ 6 คนนะครับ ดังนั้น basketball player นะครับ has got นะครับนะ ผู้เล่นบาสเกตบอลนะครับ จะต้องมี 8 คนนะครับนะต่อทีมนะครับ ตัวสำรองอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ พูดถึงตัวจริงนะครับ บาสเกตบอลถูกแล้วนะครับนะคุณครูดูเป็นเบสบอล You hit a tennis ball with นะครับ คุณตีลูกเทนนิสนะครับด้วยอะไรนะครับ ขอเรียกว่า a racket นะครับนะไม่ใช่ a bat นะ ต้อง a racket Name a sport that need a net นะครับ ให้ระบุชื่อนะครับ กีฬาซึ่งต้องการต้องใช้นะครับตาข่าย นะครับนะคอยบอกมาหนึ่งกีฬาเท่านั้นนะครับนะ a sport ที่คุณครูใส่มา กีฬาเดียวนะครับ ก็คือวอลเลย์บอลนะครับ needs a net นะครับ ข้อ7ครับ you wear นะครับ ตรงนี้ให้เราเติมลงไปนะครับ ตัวแดงๆนี่ you wear helmet นะครับ คุณต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ when you skateboard นะครับ เมื่อคุณเล่นสเก็ตบอร์ด ข้อ8ครับ how many player has a football team got นะครับ แปลคล้ายกับบาสเกตบอลนะครับ ก็คือต้องใช้ผู้เล่นจำนวนกี่คนนะครับ ในการเล่นฟุตบอลคำตอบก็คือ a football team นะครับ has got นะครับ ตรงนี้ต้องใส่ has ด้วยนะครับนะ has got อย่า got เฉยๆไม่ได้นะครับ got เฉยๆก็พอได้อยู่นะครับนะ got เป็น past simple แต่ใช้ has got นะครับนะ A football team has got นะครับ 12 players นะครับ ใช้ผู้เล่น 11 คนนะครับนะ ที่เป็นตัวจริงนะครับ ข้อที่ 9 ครับ name นะให้ระบุชื่อนะครับ three famous tennis player นะครับ นักเทนนิสที่มีชื่อเสียง 3 คนนะครับนะ คุณครูก็ยกเซเรนาวิลเลียมนะครับนาราฟาเอลนาดาลนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ นักเรียนจะยกใครก็ได้นะครับ แต่ยกไอ้คนรู้จักด้วยนะ <laughs> อย่าไปยกนักเทนนิสข้างบ้านนะครับเผื่อเขาไม่มีใครรู้จัก How many players นะครับ มีผู้เล่นกี่คนนะครับ has a volleyball team got ที่ทีมวอลเลย์บอลต้องมีนะครับ ตอบว่า a volleyball team has got นะครับ ต้องใช้ก็คือนะครับตัวจริงนะครับทีมละ six player นะครับ 6 คน You hit a baseball with นะครับ คุณตีลูกเบสบอลด้วยอะไรด้วยแบตนะครับนะด้วยไม้ตี ลูกเบสบอลก็เรียกไม้แบตนะครับนะไม่เรียกไม้แบตเรียกว่าแบตนะครับ Name ให้ระบุชื่อ three famous football player นะครับ นักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง 3 คนนะครับ คุณครูก็ยกลิโอเนลเมสซี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดและก็ดิเอโกมาราโดน่านะครับ เป็นนั้นว่า จบหน้าที่ 86 หน้าสุดท้ายของหนังสือ Smile 4ป.4 แล้วเจอกันใน Smile ป.5 ป.6 นะครับ ขอบคุณครับ นอกจากหนังสือ Smile แล้วนะครับนะสามารถที่จะไปเรียนหนังสือต่างๆนะครับใน แพลตฟอร์มที่คุณครูอภินันท์สอนนะครับนะคุณครูนำหนังสือมาสอนตั้งแต่ Access นะครับนะ1 2 3ม1 2 3 เปลี่ยนชื่อเป็น Action แล้วนะครับนะ1 2 3 หนังสือ Close Up นะครับของม1 2 3 นะครับหนังสือ Upload นะครับของม4 5 6 และหนังสือนะครับนะไม่ใช่และหลายหนังสือนะครับที่นึกชื่อได้ก็คือ New Say Hello นะครับป.1 ถึงป.6 มีทั้งเล่มที่เป็นตำราเรียนและเป็น แบบฝึกหัด ส่วน Smile นะครับเพิ่งทำนะครับนะ ท่านผู้ชมหรือนักเรียนที่ใช้หนังสือ Smile ต้องอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ คุณครูเพิ่งทำของป.1 นะครับนะหนังสือเรียนจบไปแล้ว แต่หนังสือแบบฝึกหัดยังไม่ได้ทำและก็มาทำป.4 หนังสือเรียนจบไป เพิ่งทำจบได้แค่ 2 เล่มนะครับ ทั้งหมดมัน 12 เล่มนะครับนะต้องอดใจรอนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณครูทำเร็วนะครับนะเพราะว่าของประถมนี่มันง่ายนะครับนะแป๊บเดียววันนี้ก็ได้ถึง 20 หน้านะครับ โอเคครับผมดังนั้นก็ขอจบการไลฟ์สดการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะแหมพูดเร็วลิ้นพันเลย แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.